นี่กระพงขาวดึงครับผมโอ้ดึง ดึงน้อยดึงเลย โอ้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  ฉลามลงครับฉลามลง
เอา สปอนเซอร์อยู่นี่นะจ๊ะ โออาร์อ๋อนี่
สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีวันฝนตกนะครับ <coughs> บ่าย 2:30ครับตอนนี้ฝนตกนะครับนี่ผมอยู่ที่บ้านย่านสะบ้านะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ น้ำลงครับ15ค่ำครับผมน้ำลงแล้วเอาเหยื่อกุ้งมาครับเดี๋ยวจะลองดูครับทั้งลอยเหยื่อทั้งตกหน้าดิน ตอนฝนตกนี่แหละครับมาดูครับเราจะได้ปลาอะไรนะครับวันนี้มาครับลุยบ้านย่านสะบ้าครับ นี่น้องเขาตีเหยื่อปลอมปลายยางนะครับได้กระพงขาวไซส์กิโล มาเลือกอ๋อยมาเลยเห็น ผ่านผ่านผ่าน น้ำคุ้นๆวันนี้มีโอกาสจริงกันแล้วแต่ว่า ได้แล้วน้อง
ฮะ
ได้แล้ว
นี่
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่กระพงขาวครับสวยสวยผ่านเลยครับสุดยอดกินปลายางเพื่อนกันเลยที่โกกับปลายาง
เอา เดียวเลย
<laughs>
นี่กินตัวนี้กันเนี่ย
จ่ายเพื่อนกันเลยโอเคสวยครับ ฝนตกอย่างหนักครับผม ฝนเริ่มซาแล้วครับ 3:30ครับผม เรายังไม่ได้ปลาเลยครับ น้อยได้ปลาดุกมาแล้วครับ ของเราได้บ้างแล้ว อ๋อตัวไม่ใหญ่แต่ก็ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เออได้อยู่ได้อยู่ระวังเงี้ยงเด้อ ว้ากลับบ้านแล้วนั้น นึกว่ากลับแล้วได้ตกเป็นเพื่อนกันก่อน
เฮ้ยไก่ลัดดู
ไหนอ่ะ
อย่างเจ้าคุณก่อน
อ๋อ โอ้ปูด้วย สองตัวสวยเลย <laughs> พ่นแรงเกินเนอะวะนะ ปลาดุกนี่ต้องเหยื่อชิ้นใหญ่ๆหน่อยครับ แล้วก็ตีใกล้ๆครับไม่ต้องไกลนะครับ น้ำขึ้นฝนตกน้ำขุ่นอย่างนี้น่าจะ มีตัวครับผมโอ้ ไปทำไมข้างหินนั่น ข้างหินก็ข้างหินวะ มันจะเกี่ยวครับผม นี่ตรงนี้ครับ วันนี้มีคนมาตกเยอะนะครับเพราะว่าฝนตกน้ำขุ่นน้ำขึ้นอย่างเงี้ยปลาดุกน่าจะเข้านะครับก็เลยมีคนตกเยอะอยู่ครับ นู่นครับ ตกด้วยคันไม้ไผ่นะครับ นั่นดึงอยู่อ่ะน้อย คันใหญ่อ่ะปลาดึงอยู่อ่ะนั่นดึงอยู่นั่น มันดึงอยู่อ่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะยังติดปลาแล้วน้อย ติดปลาอยู่นั่นน่ะ ติดอยู่พี่ว่า ดุกไหม ลูกดุก โอ้ลูกปลาดุกน้อยได้ลูกปลาดุกครับตัวเล็กนิดเดียว
นี่มันดุ
ไหนอ่ะ มาดูดิ
ตัวนี้มันดุ
นี่ ลูกปลาดุกครับผม เล็กก็ดุกเอา
เย้
ช่างเลยช่างเลย ฮะ ติดอะไรมา ปูเหรอ เอาปูกินครับปูตัวใหญ่เลยครับผม <laughs> ปูกินพี่ตัวใหญ่เลย เขาได้ปลาดุกพี่ได้ปู <laughs> ปูตัวใหญ่เลย <laughs> โอ้ดึงครับผมโอ้ดึง ดึงน้อยดึงเลย อยู่แล้ว โอ้ ติดหินด้วยติดปลาด้วย ดึงแรงมากครับผมนี่ ปลาอยู่ ดึงแรงวูบเลยอ่ะ โอ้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 ยดุกยักษ์มาแล้วน้อย <laughs> โอ้ปลาดุกตัวเบลอเลยครับผม ดึงแรงมากนะครับเมื่อกี้ตัวใหญ่เลยน้อยไม่แห้วแล้ว
ตัวใหญ่
โอ้ยปลาดุกตัวใหญ่เลยครับผม นี่ มาแล้ว ดึงวูบไปเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ตัวใหญ่เลยครับปลาดุกนะครับเดี๋ยวตัดเงี้ยงก่อน ตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้ โอ้โอ้โอ้
ไปแล้ว
ตัวนี้ประมาณครึ่งกิโลนะครับเนี่ย โอ้โห อันตรายนะครับเนี่ย นี่ กลืนอ่ะน้อย นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับผม นี่ ไม่กลืนไม่กลืน แต่ปลดไม่ออกว่ะ นั่นน่ะว่างหินสองก้อน เอาเบ็ดหักเลย เอาเบ็ดขาด นี่ครับ ปลาดุกนะครับสวยครับ เบ็ดขาดเลย แต่ว่าหินสองก้อนนั้น นู่นของน้อยน่าจะเป็นปลาดุกอีกครับนั่น
โอ้ยมาอะไรวะฉลาม
อ้าวฉลามหนูปลดปล่อย ปลดปล่อย ปลดปล่อยปลดปล่อย ระวังลื่นระวังลื่น ฉลามหนูอีกแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ตัวใหญ่นี่ตัวนี้
ลืมไหมล่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูโอ้ ว่าจะกำตรงนี้เดี๋ยว
เดี๋ยว
แป๊บนึง
กลืนอ่ะน้อย
เขาจะปล่อย
กลืนหน่อย
ไม่กลืนนี่
ลองเอาจับ นั่นดิดปลายปากปลดปล่อยปลดปล่อย
จะติดปลายปากนะคะ
จับที่เบ็ดอ่ะจับที่ตาเบ็ดอ่ะ
เดี๋ยวถอดมันอิน
เขาไม่มีฟันหรอก
ต้องเอาเค็มอ่ะมันไม่ออก
ขี้มา ฉลามหนูนะ
โอ้โหความ
โจ ฉลามหนูครับฉลามหนูไป ไปแล้วไม่ไปอีก
ไปเร็ว
ไปไหมเนี่ยนะ
ไป
ไปแล้วฉลามหนู ฝนลงหนักมากครับผม เปียก คันอยู่นู่นนะครับ 5:30ครับ ฝนแรงลงเหยื่อสุดท้ายไปแล้วนะครับคงต้องกลับแล้วนะครับวันนี้เพราะว่าเปียกครับผมเปียกมากมาดูปลาวันนี้ครับนี่ ก็ได้อยู่นะครับน้อยได้ปลาเก๋าตัวหนึ่งเมื่อกี้ตอนฝนตกครับผมไม่ได้ถ่ายแล้วก็ปลาดุกตัวเล็กๆผมได้ตัวใหญ่ตัวนึงครับนี่ ได้แล้วนะครับวันนี้ปลาดุกเรา ตอนฝนตก นี่เดี๋ยวผมลุ้นเหยื่อสุดท้ายครับ ไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ